สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe กับช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้ว ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนมากมายจากช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับเป็นจำนวนทั้งสิ้น 8 ตัว 8 รหัสนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ แล้วก็ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน550 ดอกจัน319 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน550 ดอกจัน339 3319 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 2 นะครับ ดอกจัน935 ดอกจัน87 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิก ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน935 ดอกจัน87 สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน818 นะครับ ดอกจัน55 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิก ใช้งานได้ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า 1 วัน ดอกจัน818 ดอกจัน55 สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน445 ดอกจัน80 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน5จิก ใช้งานได้ 5 วัน ดอกจัน445 ดอกจัน80 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 5 นะครับ ดอกจัน935 ดอกจัน99 นะครับ 3 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน10จิกนะครับ ใช้งานได้ 3 วันนะครับ ดอกจัน935 ดอกจัน993 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 6 นะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 3890 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 10 จิกใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน 777 ดอกจัน 3890 สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 7 นะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 3350 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 384 KB ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน 550 ดอกจัน 3350 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 8 นะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 3352 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 100 MB นะครับ ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 3352 สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย TrueMove นะครับ ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ